ครับ ในส่วนของศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉิน ขอเรียนสรุปการปฏิบัติ ในห่วงสองวันที่ผ่านมานะครับคือวันที่ สิบสาม และวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม เนื่องจากว่ามีความพยายามของกลุ่มผู้ไม่หวังดี ที่จะบิดเบือนข้อเท็จจริง เพื่อจะสร้างภาพให้พี่น้องประชาชนโดยทั่วไป เห็นว่าเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนั้น ใช้กำลังปิดล้อม แล้วก็ใช้อาวุธสงคราม ยิงเข้าใส่กลุ่มผู้ชุมนุมคนเสื้อแดงหรือนปช ดังนั้นทางศอฉ.จึงจำเป็นที่จะต้องเรียนการปฏิบัติให้ทราบดังต่อไปนี้ครับ ประเด็นที่หนึ่ง ในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมที่ผ่านมา ทางศอฉ.ได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ทหารและตำรวจ กระชับวงล้อม บริเวณพื้นที่การชุมนุมที่แยกราชประสงค์ เป็นรูปพื้นที่สี่เหลี่ยมนะครับโดยเริ่มตั้งแต่ ถนนพญาไทจนกระทั่งไปบรรจบที่แยกราชเทวี เพื่อที่จะกดดัน กลุ่มผู้ชุมนุม ด้วยการป้องกันไม่ให้มีการเพิ่มเติมคนเข้าไปในพื้นที่ชุมนุม ตัดการส่งกำลังบำรุงทุกชนิด ร่วมกับจำกัดการบริการสาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นประปา ไฟฟ้า โทรศัพท์เคลื่อนที่โทรศัพท์บ้าน ปิดการจราจรทั้งทางบกทางน้ำ รถไฟฟ้า บี ที เอส และรถไฟฟ้าใต้ดิน ซึ่งทางศอฉ.ได้พิจารณาเห็นว่า เป็นวิธีการ ที่น่าจะสามารถยุติการชุมนุมได้ หรืออย่างน้อยก็ทำให้จำนวนผู้ชุมนุมนั้น ลดน้อยลง โดยไม่ต้องใช้ความรุนแรง แต่ตลอดระยะเวลาสองวันที่ผ่านมา กลุ่มก่อการร้าย ผู้ชุมนุมบางส่วน รวมกระทั่งกลุ่มรถจักรยานยนต์กวนเมือง ได้พยายามที่จะบุกเข้ากดดันด่านของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจอยู่ตลอดเวลา ด้วยการใช้อาวุธปืนหลายชนิด ลูกระเบิดยิง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ระเบิดขว้างและสิ่งเทียมอาวุธ ยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ โดยใช้พี่น้องประชาชนผู้ชุมนุมเป็นโล่กำบัง เจ้าหน้าที่เอง ก็มีความจำเป็น ที่จะต้องป้องกันตัวเอง และพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการชุมนุม ด้วยการปฏิบัติตามหลักของการใช้กำลังจากเบาไปหาหนัก เริ่มตั้งแต่การชี้แจงทำความเข้าใจประชาสัมพันธ์ ไปจนกระทั่งถึงการใช้กระสุนยางที่ยิงจากปืนลูกซอง ในช่วงเหตุการณ์ที่ผ่านมา ที่บริเวณสี่แยกคอกวัว ในการขอคืนพื้นที่ ที่บริเวณสถานีดาวเทียมไทยคมลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีก็ดี หรือแม้กระทั่งที่อนุสรณ์สถานก็ดี ซึ่งเจ้าหน้าที่ไม่ได้ใช้อาวุธกับกลุ่มผู้ชุมนุมเลย แต่ปรากฏว่าเมื่อกลุ่มผู้ชุมนุมได้เข้าถึงตัวเจ้าหน้าที่แล้ว ก็ได้มีการทำร้ายเจ้าหน้าที่ ยึดอาวุธ และยึดยานพาหนะ ดังนั้นเจ้าหน้าที่จึงมีความจำเป็นตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปที่จะต้องรักษาระยะห่าง ระหว่างเจ้าหน้าที่กับกลุ่มผู้ชุมนุม ถ้าหากกลุ่มผู้ชุมนุมพยายามที่จะเคลื่อนที่เข้าหาเจ้าหน้าที่ซึ่งเจ้าหน้าที่ได้แจ้งเตือนแล้วให้หยุดแต่ไม่หยุด เจ้าหน้าที่ก็มีความจำเป็น ที่จะต้องใช้ ปืนลูกซองกระสุนจริง ในการที่จะยิงสกัดกั้น แต่การยิงสกัดด้วยกระสุนจริงโดยปืนลูกซองนั้น จะพยายามยิงลงพื้น หรือยิงบังคับกรวยกระสุน ให้ต่ำในระดับที่สูงไม่เกินหัวเข่า ทั้งนี้เพื่อป้องกัน เพื่อยับยั้งไม่ให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นได้เข้าถึงตัวเจ้าหน้าที่แต่เป็นการแสดงออกอย่างชัดเจนว่า เจ้าหน้าที่ไม่ได้ประสงค์ที่จะทำร้ายถึงแก่ชีวิต สำหรับอาวุธปืน เอ็ม สิบหก ปืนทาโว ซึ่งเป็นอาวุธประจำกายของเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจนั้น เจ้าหน้าที่ก็มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ในการปฏิบัติภารกิจ ด้วยตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา มีความชัดเจนว่ากลุ่มผู้ก่อการร้ายได้มีอาวุธสงคราม แต่การใช้อาวุธปืน เอ็ม สิบหก และปืนทาโวที่ได้เรียนให้ทราบไปแล้วนั้น ทางศอฉ.ได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการใช้งานไว้ชัดเจนสามประการด้วยกัน ประการที่หนึ่ง ใช้ในการยิงข่มขวัญ ขึ้นฟ้า ประการที่สอง ใช้ยิงต่อเป้าหมายเมื่อสามารถตรวจสอบได้ว่ามีกลุ่มก่อการร้ายหรือกลุ่มผู้ชุมนุมคนหนึ่งคนใดที่ถืออาวุธร้ายแรงอาวุธสงครามลูกระเบิดซึ่งสามารถจะทำร้ายเจ้าหน้าที่ทหารตำรวจ และทำร้ายพี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์ได้ ประการที่สาม คือยิงเพื่อที่จะป้องกันชีวิตของเจ้าหน้าที่ เมื่อจะถูกทำร้ายถึงแก่ชีวิตและไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงเป็นอย่างอื่นได้ แต่การใช้ปืน เอ็ม สิบหก และปืนทาโวของเจ้าหน้าที่นั้น ได้กำหนดไว้อย่างชัดเจนครับว่าให้ยิงทีละนัด จะไม่มีการยิงเป็นชุด หรือยิงแบบอัตโนมัติโดยเด็ดขาด และจะไม่มีการใช้อาวุธอื่นใดนอกเหนือไปจากนี้ ไม่ว่าจะเป็น เครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ลูกระเบิดขว้าง หรือจรวด อาร์ พี จี นะครับเจ้าหน้าที่จะไม่มีการนำอาวุธทั้งหลายเหล่านี้มาใช้โดยเด็ดขาด อย่างไรก็ตามภาพข่าวบางภาพที่พี่น้องประชาชน ได้เห็นจากการนำเสนอของสื่อต่างๆอาจจะเป็นเพียงบางส่วนของภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงทั้งหมด โดยท่านอาจจะได้เห็นเฉพาะในส่วนที่เจ้าหน้าที่ทหารตำรวจจำเป็นที่ต้องเคลื่อนที่เข้าหากลุ่มผู้ชุมนุมเพื่อที่จะผลักดันให้กลุ่มผู้ชุมนุมนั้นกลับเข้าไปในบริเวณพื้นที่ที่เราได้กำหนดไว้ หรือเจ้าหน้าที่พยายามที่จะใช้อาวุธยิงสกัดกั้น ในกรณีต่างๆอย่างที่เรียนให้ทราบ แต่ท่านอาจจะไม่ได้เห็นภาพทั้งหมดโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ภาพในช่วงที่กลุ่มผู้ชุมนุมหรือกลุ่มก่อการร้ายนั้นได้ใช้อาวุธยิงต่อเจ้าหน้าที่ อันนี้คือประเด็นที่หนึ่งนะครับ สำหรับประเด็นที่สองอยากจะเรียนให้ทราบว่าในพื้นที่การชุมนุมที่บริเวณแยกราชประสงค์นั้น เป็นพื้นที่ที่อันตราย ไม่ว่าจะด้วยการสร้างสถานการณ์ของกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่ทำให้เกิดการบาดเจ็บและเสียชีวิต เหมือนในช่วง สิบถึงยี่สิบ นาทีที่ผ่านมาปรากฏว่ามีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตเฉพาะในวันนี้แล้ว เสียชีวิตสี่นาย แล้วก็บาดเจ็บอีกแปดสิบกว่านาย นะครับ นอกจากนั้นแล้วภาพข่าวที่ปรากฏจากการตรวจจับของเจ้าหน้าที่ตำรวจ จากกลุ่มกาดของนปช.บางส่วนที่ยึดได้เครื่องยิงลูกระเบิด เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ปืน เอ็ม สิบหก ปืนอาก้า ลูกระเบิดขว้างชนิดต่างๆเป็นเครื่องที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าในพื้นที่การชุมนุม กลุ่มผู้ก่อการร้ายได้ลักลอบนำอาวุธสงครามมาใช้เพื่อสร้างสถานการณ์ความรุนแรง และที่ร้ายไปกว่านั้นก็คือ อาวุธของเจ้าหน้าที่ ที่แกนนำของกลุ่มผู้ชุมนุมได้เคยนำไปแสดงบนเวที ที่ยึดได้จากการปฏิบัติของเจ้าหน้าที่ที่สถานีดาวเทียมไทยคมลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานีที่แยกคอกวัวซึ่งประกอบไปด้วยปืน เอ็ม สิบหก ปืนทราโวและปืนลูกซอง รวมจำนวนทั้งสิ้นกว่า หกสิบแปด รายการ อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าเป็นพื้นที่ที่อันตราย ทั้งสองกรณีที่ได้เรียนให้ทราบไปแล้วไม่ว่าจะเป็นพื้นที่การชุมนุมที่มีความอันตราย การปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ที่จะกระชับวงล้อมไม่ใช่การล้อมปราบด้วยการใช้อาวุธสงครามยิงเข้าใส่ พี่น้องผู้ชุมนุม ก็ขอเรียนวิงวอนไปยังพี่น้องคนเสื้อแดงหรือกลุ่มนปช.ในพื้นที่จังหวัดต่างๆว่าท่านไม่ต้องเดินทางเข้ามาในกรุงเทพ เพราะว่าข้อมูลข่าวสารที่ท่านได้รับจากแกนนำอาจจะบิดเบือนไปจากข้อเท็จจริง ครับ อย่างไรก็ตามในขณะนี้ ศูนย์อำนวยการแก้ไขสถานการณ์ฉุกเฉินสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์โดยรวมไว้ได้ และจะมุ่งมั่นพยายามที่จะยุติการชุมนุมโดยหลีกเลี่ยงความรุนแรงให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้